คนไข้มีปัญหาร่องแก้มลึก หมอซี Doctor Inspire in Love Indy คุณหมอพ่อลูกสามแล้วก็มีใต้ตาโบ แต่กลัวการฉีดหน้าสุดๆเลย ไม่กล้าที่จะไปฉีดหน้าเลย เราจะมาฟื้นฟูร่องแก้มแล้วก็ใต้ตาโดยที่ไม่ต้องฉีดเข้าไปที่ร่องแก้มไม่ต้องฉีดเข้าไปที่ใต้ตานะครับ ใครกลัวการฉีดหน้าช่วยคอมเมนต์มาบอกใน TikTok หมอหน่อยนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยมีคนแนะนำให้ฉีดหน้าตลอดปัญหาหลักๆนี่คือเรื่องอะไรบ้างนะ
เคยฉีกอะค่ะ แต่ว่าก็ตามันเหมือนจะปิด
เออ
เหมือนตามันจะหลับอะค่ะ แล้วก็เลยไม่กล้าฉีด
ใช่ไหมก็เลยเข็ดไปเลย แล้วมีปัญหาร่องแก้มเมื่อกี้ที่บอกหมอนี่มันเป็นยังไงครับ
ลึกจนแบบถ้าเกิดเอาช้อนหรืออะไรไปมันเหมือนเป็นร่องลึกเห็นชัดเลย
อืมโอเค
ใต้ตามันก็จะย่นย่น
เออ
นะเป็นริ้ว
แต่ว่าไม่กล้าไปฉีดหน้านะครับ
อืม
หลักๆกลัวเรื่องอะไรบ้าง
คือกลัวพวกเป็นก้อนอะไรเงี้ยค่ะ
อืมแล้วรู้จักหมอซีเจอจากไหนจ๊ะ
ดู TikTok พอดี คือเรื่องของการฟื้นฟูผิวอะค่ะที่บอกว่าถ้าเกิดฟื้นฟูแล้วก็มันทำให้ลดการฉีดโบฉีดฟิลเลอร์ลดลงอะไรประมาณนี้
อืม อืม อืมนี่คือคนไข้จริงร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เป็นคนไข้ที่อนุญาตนะ เวลาที่ผิวชั้นบนของเราหย่อน เราจะมีปัญหาใต้ตาลึก จะมีปัญหาร่องแก้มลึก หมออยากให้ทุกคนเน้นการซ่อมผิวชั้นบนให้แน่นก่อนครับ พอเราซ่อมผิวชั้นบนให้เด้ง จะช่วยประหยัดการฉีดฟิลเลอร์ เทคโนโลยีในการซ่อมผิวชั้นบนที่ดีที่สุดคือ Monopolar อาร์ เอฟ วันนี้คนไข้หมอจองโควต้าบูเต้หัวยิงของอาบูเต้เขากระจายพลังงานเป็นรังผึ้งครับทำให้คนไข้หมอไม่เจ็บมาก แล้วถ้าอยากฉีดฟิลเลอร์ หมอใช้เทคนิคการฉีดเสริมกระดูก จุดที่กระดูกคนไข้สึกหนึ่งเลยคือบริเวณใต้ตา กระดูกเบ้าตาโบทำให้ใต้ตาคนไข้ลึกสองคือกระดูกร่องฟันเคี้ยวครับทำให้จมูกจม จมูกบาน วันนี้หมอฉีดเบลาโทโรฟิลเลอร์ของสวิตให้คนไข้ครับเป็นตัวของยุโรปนะงานวิจัย ยี่สิบ ปี วันนี้ได้มาซ่อมผิวชั้นบน แล้วหยอดฟิลเลอร์เสริมกระดูก มันดีขึ้นทันทียังไงบ้างครับ
ส่วนของใต้ตาก็จะดูตึงขึ้นนะคะร่องแก้มก็ตื้นขึ้น
ร่องแก้ม
เนียนเนียนขึ้นนะดูธรรมชาติ
มีใครอยากดูรูปเคสที่อนุญาตไหมครับ แอดไลน์จากลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok หมอ ให้ทักหาแอดมินหมอ ขอดูรูปคนไข้จริง ใครมีเพื่อนๆสายฉีดนะชอบอัดหน้าเยอะๆ ฉีดฟิลเลอร์ ฉีดโบ ไขมันหน้านะ ช่วยแชร์ต่อนะครับ ให้เพื่อนๆในกลุ่มด้วย